กำลังไปขึ้นรถไฟมารถไฟใต้ดินนะครับ เรากำลังจะขึ้นรถไฟจาก สถานีแซนตันนะครับ ไปที่โรสแบงค์นะครับ ตั๋วแพงมาก เพราะว่าจริงๆจากแซนตันไปโรสแบงค์ห่างกันแค่สถานีเดียวเท่านั้นเอง ค่าตั๋ว สี่สิบห้า แลนด์ แลนด์หนึ่งก็ประมาณสองบาทห้าสิบ ดังนั้นพูดเลยว่า สถานีเดียวเกือบเก้าสิบบาทตกใจมากเลยเมื่อกี้ คือจริงๆสามารถที่จะแบบ ไป ใช้รถฟรีก็ได้ แต่ว่าไม่รู้ไง อยากลองไง ก็เลยมาลอง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถไฟแล้วนะครับ แต่จริงๆเราจะนั่งแค่สถานีเดียวเอง โอเค รถไฟสะอาดมากอะนี่หน้าตาตั๋วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้เอาให้ดูเนาะ นี่ อันนี้เป็นตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงสถานีละ เดี๋ยวเราออกกัน โอเค ถึงสถานีโรสแบงค์แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ รถไฟใต้ดินของโจฮันเนสเบิร์กนะครับ และอย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่าโยฮันเนสเบิร์กเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างอันตรายกับนักท่องเที่ยวพอสมควรนะครับ ดังนั้นการไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยตัวเอง โดยการใช้บริการรถสาธารณะเนี่ย ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการที่เราจะเที่ยวโจฮันเนสเบิร์กนะครับให้ปลอดภัยก็คือการใช้บริการรถสีแดงหรือรถ Hop on Hop off นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นรถนำเที่ยวนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สายนะครับ เราชำระเงินเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วเราสามารถใช้บริการได้ทั้ง สาม สายเลยนะครับ โดยที่สายหนึ่งก็จะพาเราเข้ามาเที่ยวใน downtown ใจกลางเมืองแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรนด์หรือแปลเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ แล้วเราก็ใช้บริการได้จากสถานีโรสแบงค์นะครับเข้ามาที่ downtown ก่อนที่จะเข้ามาถึง downtown เนี่ยเหมือนภาพที่เห็นเมื่อตอนต้นคร่าวๆเมื่อกี้นะครับ มันก็จะพาเราไปผ่านตามตรอกที่เป็นบ้านของโซนคนมีเงินนิดนึงก่อนนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยสวยมากเลยก็จะมีดอกไม้ต้นไม้ปลูกเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะครับ โจฮันเนสเบิร์กจริงๆอ่ะไม่ได้เป็นเมืองที่ร้อนอบอ้าวอย่างที่หลายคนคิดนะครับ แต่เป็นเมืองที่ landscape ดีสวยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บพอเราเข้ามาถึงใจกลางเมืองเนี่ย มันก็จะมีจุดให้เราแวะนะครับ ลงที่ละ สามสิบ นาที แล้วมันก็จะมีรถวนแบบนี้มารับเราตลอดทั้งวันเลยนะครับ เราก็ขึ้นรถคันต่อไปเพื่อจะไปจุดต่อไปที่เราสนใจ อย่างที่เห็นในภาพตอนนี้ก็คือจุดบริเวณ Carlton Center นะครับ ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโจฮันเนสเบิร์กนะครับ ค่าขึ้นไปชมวิว top view อย่างที่เห็นเนี่ยแค่คนละ สามสิบ แรนด์เท่านั้นเองอยู่ประมาณสัก หกสิบ บาทนะครับ แล้วรถเนี่ยเออเราขึ้นไปเนี่ยเราก็ใช้เวลาณจุดเนี้ยได้นะครับ ตามใจเราเลย แล้วพอเราอยากจะกลับมาขึ้นรถเมื่อไหร่ เราก็แค่มาที่จุด เอ่อป้ายรถเมล์นะครับ ที่เขาจะมีสัญลักษณ์อยู่ แล้วเราก็ขึ้นรถเที่ยวถัดไปที่มาถึงแล้วเราก็ไปยังจุดต่อๆไปได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาเที่ยวแอฟริกาใต้มาเที่ยวโจฮันเนสเบิร์กพลาดไม่ได้เลย ก็คือการมา Soweto นะ Soweto เนี่ยมันก็เรียกง่ายๆแหละว่ามันคือชุมชนสลัมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแอฟริกาใต้ มีคนอยู่ที่นี่นับล้านคน แล้วก็การมาเนี่ย ก็ไม่ควรมาเองนะฮะ ก็ต้องซื้อทัวร์มา ซึ่งบริการ Hop on Hop Off เนี่ยเขาก็มีบริการนะครับ ก็คือรวมกับค่าตั๋วรถแล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย แรนด์นะครับ หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับวันไหนที่จะมา Soweto นะ และที่นี่พิเศษมากนะครับ ที่นี่คือบ้านเกิดของเนลสันแมนเดลานะครับ ประธานาธิบดีผิวสีคนสำคัญของแอฟริกาใต้ด้วยนะครับ ย่านสุดท้ายครับที่จะพามาดูนะครับก็คือย่านแซนตัน ถ้าใครจะไปโจฮันเนสเบิร์ก สิ่งที่คุณจะต้องจำไว้ที่สุดก็คือแซนตันคือที่เดียวที่คุณจะพักได้นะครับ การไปพักที่อื่นอันตรายมาก
มากินข้าวเย็นกันเถอะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านวังไทยนะครับ ที่เนลสันแมนเดลาสแควร์นะครับ แหม มาลองกินอาหารไทยกัน อืม อันนี้วันนี้สั่งแกงเป็ดนะครับ เดี๋ยวนะหาเป็ดก่อน นี่เป็ด เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ อันนี้ทอดมัน วิหก อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริงจัง ร้านก็บรรยากาศดีนะครับ แต่ราคาก็แพงนิดนึงเหมือนกันแหละ แกงก็แบบ จานละ ตัวแกงเป็ดอะ จานหนึ่งก็ร้อยเจ็ดสิบแรนด์ ส่วนทอดมันก็ ทอดมันน่าจะดีนะ ทอดมันอยู่ที่ เจ็ดสิบแรนด์ ก็คูณ สองจุดห้า นะครับ เราก็ สั่งไวน์มาอีกแก้วหนึ่ง ไวน์ก็อีกร้อยสี่สิบกว่าแรนด์ รวมๆเราก็ ก็พันมั้งมื้อเนี้ย ก็ได้กับข้าวมาสองอย่าง แล้วก็ได้ข้าวสวยมาจานหนึ่ง อ่า ตามนี้ โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ